สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่านะครับเขายังบ่ทันได้หนีไปไสนะครับเขายังอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรนะครับ ช่องบ่าวชัยศรีสะเกษนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 นะครับเขาก็จะเปรียบเทียบราคาเช็คราคาทายแวดล้อมตำหนิงัวต่างๆนะครับแวดล้อมให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ศึกษากันนะครับแต่ละพื้นที่นะครับราคาสิถูกสิแพงจังใด ก็ให้พี่น้องพิจารณากันเบิ่งนะครับ พิจารณากันเอา ว่าสิถือสิแพงจังใดก็ต่อรองกันเข้ามาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเปิดราคาช่วงที่3กันเลยนะครับไปเปิดราคาช่วงที่3กันเลยนะครับ งัวมีแต่ตัวงามนะครับมื้อนี้งัวงามกันหลาย นะครับผม
ขายจังไดมันก็ทุนเก่าเบิดบ่เบิด แม่นอยู่เข้าใจอยู่ผู้ข่อยเข้ามากะมีแตะคาเบิดนั่นล่ะ
สวัสดีครับพี่
จ้า
ได้ขายแล้วไปนี่
ยังค่ะเพิ่นต่ออยู่
อ๋อเพิ่นต่อรองอยู่ นี่ นายห้อยนี่เพิ่นมาหางัวกันอยู่นะครับหลายๆคนหลายๆท่านพ่อหน้าพ่อตากันคุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรนะครับผม <laughs> ตัวนี้เปิดไลฟ์มาไหนครับพี่
เปิด65ค่ะ
เปิด 65,000 ให้ต่อรองเอาเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีความสามารถต่อรองได้หลายๆ <laughs> นะครับผมตัวนี้งัวสาวบ่พี่
แม่นงัวแม่สาวบ่ทันได้แขวอยู่
แม่สาว ยังบ่ทันได้แขวอยู่บ่ว่าส่วนสูงนี่ประมาณ145บวกนะครับถึง150พุ่นละแข้งขาดีนะครับงวดจักเดือนแล้วพี่
งัวมันตะได้อันปีกว่าปี6 เดือนนี่ล่ะ
งัวปี6 เดือนนะครับงัวตัวนี้งัวงามนะครับพี่น้อง
มันตะได้น้องมันตะได้เดือนหนึง
น้องเพิ่งได้เดือนหนึง
แม่น
นะครับงัวตัวนี้ปี6 เดือนพี่น้องนะครับเบิ่งความงามของมันก่อนนะครับสวยงามผิวสีเข้มดีนะครับนี่ผิวสีเข้มดีตำนี้
บ่มีหมองสีดอกตำนี้บ่มีหยังแข้งขาประกัน
บ่มีหยังนะครับเนาะพี่รับประกันตำนี้ให้เลยเพิ่นว่านี่เจ้าของเพิ่นว่าบ่มีหยังเพิ่นว่ามีแต่ความงามมาอวดมาโชว์ อ่ะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งทั้งหลังให้เบิ่งก่อนนี่
ให้กันเป็นหมื่น
ครับ นี่เบิ่งข้างหลังพี่น้องเบิ่งโค่นหางสวยๆเครื่องเพศนี่ เครื่องเพศนี่สวยงามแน่นอนนะครับผมแข้งขาดี นะครับนี่แข้งขาเบิ่งเลยนะครับพี่น้อง นี่
ซื้อออกจากบ้านเฮาซ้ำ
สวยอีหลี
เราบ่อ่านว่าเรา
งามอีหลี
ตรงเงี้ยเนาะ
ครับ นี่นะครับเบิ่งข้างนี้น้ำนะครับเบิ่งข้างนี้น้ำเบิ่งแข้งขาข้างนี้น้ำนะครับงัวตัวนี้ สวยงามนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายตัวนั้นให้นะครับผมมีแต่ความงามนะครับมีแต่ความงามนะครับนี่แข้งขาทุกอย่างรับประกันหน้าตางาม พี่ กำลังต่อรองกันเนาะสวัสดีครับพ่อตัวนี้นายห้อยเพิ่นมาต่อรองกันอยู่ <laughs> พี่เปิดเท่าไหร่ก็
65ค่ะ
65,000ต่อรองกันได้อีกนะครับมีตัวเดียวนี่บ่มื้อนี้
จ้า สองตัวตัวหนึ่งเพิ่นเอาไปแล้วซื้ออยู่นี่ล่ะจ้ะ
อ๋อตัวนึงเอาไปแล้วโอ้ขายดีตัวพี่เอ้าฝากเบอร์โทรเนี่ยครับพี่
081
081
470
470
1944
1944พี่หยังครับพี่
ห้อยชาติค่ะ ห้อยชาติ
ในห้อยชาติเนาะนะครับในห้อยชาตินะครับฝากน้ำเนยนะครับพี่น้องงัวงามนะครับโอเคครับพี่
จากยโสเฮาพุ่นล่ะ
ยโสเนาะ
จ้ะ
นะครับในห้อยชาติมาจากยโสนะครับขอบคุณครับพี่ ข้อมูลต่างๆนะครับงัวงามตัวนี้โทรกับมาสอบถามตามเบอร์โทรเมื่อกี้นะครับเพิ่นให้ไว้แล้วนะครับ ไปต่อกันอีก สวัสดีครับสวัสดีครับตัวไหนเมื่อกี้นี่
บอกให้นะครับ
สวัสดีครับนี่เจ้าของงัวเพิ่นเด้อนะครับมาเบิ่งตัวนี้ก่อน
เอาครับ
จะหารถ
ให้ยักบาท
ครับผม
882 ยโสธร
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวหรือว่าจังได
แม่สาวครับแม่สาว
1444
มาเบิ่ง
ใส่บักเคเฮ็ด 31
ในนี้ประกาศประกาศขอให้
ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงั
พิจารณาเด้อผม
วแม่สาวนะครับ
ที่จะเข้ากัน
<laughs> เป็นงัวแม่สาวรุ่นใหญ่เนาะ
แมนหัวหลุน
บามันลูกผสมนะครับนี่หัวรุ่นธรรมชาติบ่พ่อ
แมน
ตัวนี้
บ่หัวหลุนเห็ดเขา
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเขามาเพิ่นเฮ็ดเขาแต่น้อยมา
หน่อยเห็ดหน่อยไป
ตัวนี้แม่สาวท้องแรกแม่นบ่
ท้องแรกครับท้องแรกหังก็ใส่ได้พันรอบหนึ่งหังก็ได้รอบเดียว
ตัวนี้ผสม KF31 นะครับเพิ่งได้รอบเดียวนะครับเพิ่งได้รอบแรกนะครับถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งกันง่วงงามๆสไตล์โค้งสร้างใหญ่ๆนะครับนี่ตัวนี้ที่ตีบ่มีเลยเนาะพ่อ
31 โมมีมองตีเลย
มันกับบ่มันแม่นบ่
บ่โบดอย่างเดียว
โบด
พร้อม
ครบเครื่องนะครับนี่
ครบเคียงเลย
ประมาณจักปีพ่อง่วงตัวนี้
ว่าตัวนี้
ครับ
ว่าสิ่งเขา 2 ปีนี่ละ2 ปี
พ่อค้าเสียน้ำงัวของพ่อ A2 ครับได้ยินประกาศเอาสัญญา
2 ปีน้อยๆเนาะ
งาน2 ปี
รับเงินนะ
นะครับประมาณ2 ปีง่วงตัวนี้ตัวใหญ่แห้งนะครับหนาแห้งหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับนี่
หนาแห้ง บามันลอยเด้อครับบามันลอย
นำงัวของพ่อ A2 ครับ
เลือดร้อยบ่นี่
บามันลอยเลียดลอยเด้
นะครับ
หูเด้หูนิดเดียวนะ
ตัวนี้บามันเลือดร้อยนะครับนี่เดี๋ยวไทยเบิ้งเด้อพี่น้องมี FC เพิ่นว่าอยากเบิ้งบามันเลือดร้อยอยู่ ตัวนี้เจ้าของเพิ่นรับประกันนะครับบามันเลือดร้อยนะครับ
เดี๋ยวนี้ยังมันได้อยู่
เดี๋ยวทาย ให้เบิ้งก่อนนะครับ
บ่เป็นสองตัวอยู่บ่ครับจับได้แล้วก็มี บ่จับได้ก็มี
โคนหางใหญ่ๆนะครับเครื่องเพศสวยๆนะครับ
เอาพี่น้องผู้ใดจับได้ครับได้ทำทางไหนก็แจ้งทางตลาดของเฮาครับเด้อ
ตัวนี้ท้องแรกแข้งขานี่สุดยอดนะครับหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับ
มีแต่วัวพี่วัวน้องเฮาครับ
เบิ้งทั้งนี้น้ำ
ออกไปทางด้านนอกก็ดี
นะครับ ทั้งนี้ก็สวยงามคือกันนะครับตัวนี้บามันเลือดร้อยนะครับเป็นแม่ท้องแรกนะครับ หูมันสิบ่ยาวแห้งปานใดพ่อเพิ่นบอกว่าหูบ่ยาวแห้งนี่คือบามันเลือดร้อยเพิ่นว่านะครับ นี่ถ่ายเบิ่งนะครับแม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับนี่ เบิ่งโครงสร้างก่อน นะครับบามันเลือดร้อยนี่นะครับหูมันสั่นๆดอก
พี่น้องซื้อวัวซื้อควายไปเลี้ยงครับ
เครื่องโบดครบเครื่องนะพ่อเนาะ
ผู้ใดยังพันได้
เพียงเลยครับบ่มี
นะครับครบเครื่องเลยตัวนี้นะครับผม
ที่ตีเลยเล็บเล็บงามเบิด
ความเลยครับแต่มาติดต่อหามันก็ได้
ตัวนี้เบิ่งเล็บเบิ่งขามันนะครับนี่เล็บเล็บงามเบิดเพิ่นว่าบ่มีที่ตีเลยเครื่องโบดครบเครื่อง
ยังฟังครับเบิ่งกันเบิ่งขามันดีเบิ่งนะครับนะครับ
บามันเลือดร้อยตัวนี้นะครับ ท้องรับประกัน
ซื้อไปแล้ว
พ่อเปิดไว้หลายบ่ได้พ่อ
หน่อยนุ่มหลายก็มีครับให้เบิ่ง
เปิดไว้
เปิดไว้
กันนะครับ
12แมน
12นะครับก็ถือว่าบ่แพงดอกมันโตมันใหญ่มันงามเนาะ
บางที่ซื้อไปแล้ว มันบ่สมบูรณ์แบบก็อยาก
นะครับ เพิ่นเปิดไว้
ตีกันอยู่นะครับให้เบิ่งสักก่อนนะครับเด้อ
120,000 บาทนะครับนี่หน้าตาเบิ่งหน้าตาก่อนนะครับ
ตีแล้วจังซื้อก็ได้ครับเบิ่งสักก่อนครับ พอมันซื้อไปแล้วครับมาตีที่หลังครับ มันก็สิยากกัน
120,000บ่พ่อ
ฝากบอกพี่น้องกัน
120,000
ครับ
120,000 บาทนะครับผมอ้าวฝากเบอร์โทรหน่อยพ่อ
ดาบคนเบิ่งกันดีๆเบิ่งกันครับ
080
เบอร์โทร080
18
18
65
65
855
855พ่อหยังครับพ่อ
พอตู้เมี่ยงทอง
พ่อตู้เมืองทอง
นาอบตเลยนาอบตเลย
นาอบต
มันมีสาม
ร้อยเอ็ดเท่านี้บ่
แมนแมนเอาเบอร์เมี่ยง
ลำตัวกับเป็นหลายบวชหาก็มีหกก็มี
นะครับ พอตู้เด้อปลาตู้นะครับนี่
เริ่มเบิ่งกันนะครับซื้อเลยแล้วก็จะคืนก็มี
ใบรับประกัน มีเรียบร้อยนะครับตัวนี้ รับประกัน
เอาเบิ่งดีๆครับเบิ่งกันสักวัน
เป็น บามันเลือดลอยนะครับเปิดไว้ 120,000 บาทนะครับผู้ใดสนใจโทรเข้ามานะครับ
ลำตัวมันก็สิมีสองเงิน ลำตัวก็สามสี่ห้า
อ่ะพ่อ
นี่เด้
หกครับแล้วแต่
โอเคพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
พี่น้องเบิ่งกันดีๆครับ
ขอบคุณครับนี่กำลังมาหากำลังมาต่อรองกันอยู่นะครับสำหรับงวดตัวนี้ข้อมูลต่างๆโทรเข้ามาสอบถามพ่อเพิ่นได้
ซื้อแล้วก็จะสิบ่มีปัญหากันครับ
นะครับนี่ในห้อยใหญ่เพิ่นก็มาคือกันแล้วนี่
บ่แม่นหรอกครับ
มาแซวกันเนาะ
ลูกน้องครับลูกน้องมันแซวกันนี่ครับ
ลูกน้องเพิ่นมาแซวลูกพี่เพิ่น
ลูกน้องมันใครขับรถให้เพิ่นครับ
โอเคครับพี่
ครับครับครับ
มานั่งก็ได้
ของพี่มีบ่
เอาละถามเลยครับถามหน่อยนะนี่
มีบ่มีงัวงามบ่
ถามหน่อยลุงว่า
หันมาทางนี้เพิ่นว่าบ่มีงัวงามเพิ่นว่า
บ่แม่นเรื่องออกไปขายดิ
บ่มีงัวงามก็ทายได้แล้วกันอยากทายนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันอีกหวัดดีครับหนุ่มรูปหล่อ เอามาจากโตมื้อนี่
อุ้ยมาบ่ครบ
เอามาบ่ครบบ่เอามาหลายแห่งกันบ่
แม่น
<laughs> เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ
ไม่ได้ในขายยักโตอยู่นี่
ตัวนี้อ้าวบ่ทันได้ขายเดี๋ยวทายให้เพื่อมีคนซื้อนะครับผมตัวนี้เป็นงัวแม่สาวแม่นบ่พี่
แม่สาว
แม่สาวนะครับประมาณจักเดือนครับผม
หน่อยสิว่า15 16เดือนอยู่บ่
ประมาณ16เดือนนะครับเป็นงัวแม่สาวเลยส่วนสูงประมาณ130บวกเนาะนะครับ130กว่านะครับแข้งขาดีตำหนิมีบ่ครับ
บ่จ้า
ไม่มีตำหนิเปิดไว้จักบาทครับพี่ตัวนี้
42,000
42,000 บาทเด้อตัวนี้พี่น้องเบื้องหน้าตาหันมาอยู่นี่นะครับนี่ตัวนี้กับบามันเลือดลอยขึ้นกันเลยนี่นะครับผมนะครับเป็นแม่สาวนะครับผมนะครับสวยงามนะครับราคาพอฟังนะครับอ่ะตัวต่อไปพี่ตัวที่พี่จูงอยู่นี่แหละ
ยกแค่แล้วคุณนะ นี่ว่า
ครับ
43,000นี่
ตัวนี้ 43,000 นะบอกราคาไว้ก่อนนะครับ
จ้า
43,000 บาทเป็นงวดจักเดือนพี่ประมาณ ปีบ่ ประมาณ15-16 เดือนนะครับแข้งขาดีรับประกันคือกันตัวนี้นะครับผม รับประกันตำหนิคือกัน เบิ่งนะครับแม่สาวสวยๆคือกันส่วนสูงประมาณ135นะครับประมาณ135นะครับทายหน้าตาให้เบิ่งพร้อม เพิ่นว่างัวเพิ่นบ่ทันได้ขายจักโตอยู่โทรมานะพี่น้องเปิดไว้จักบาทก็พี่
อ่า43,000
43,000นะครับเอาทายเบิ่งทั้งหลังให้เบิ่งนำ คนทายก็ทายไปทายมาก็เมื่อยแล้วล่ะ นะครับ เบิ่งโคนหางเบิ่งเครื่องเพศสวยๆนะครับพี่น้องนะครับผม เพิ่นเปิดราคาไว้แล้วนะครับโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาได้นะครับ มานำกันบ่พี่นี่มานำกันบ่ ทีมงานนำกันนะครับนี่เพิ่นทีมงานเพิ่นมาหลายคนนะครับผม เดี๋ยวทายเพิ่นให้เบิดก่อนนะครับจังค่อยถามเบอร์โทรกัน นะครับ หวัดดีครับผม หวัดดีครับ ของพี่สองตัวนี่เป็นยังไงเนาะจูงมาพี่จักหน่อยพี่ ตัวนี้แม่สาวทั้งสองบ่พี่ ที่เพิ่นดึงมาอยู่นี่นะครับพี่น้องแม่สาวทั้งสองเลยทีมงานเดียวกันนะครับนี่ ตัวนี้งัวออกสีเหลืองนะครับผมส่วนสูงประมาณ135บวกนะครับตัวแรกนะครับผม เดี๋ยวตัวต่อไปทั้งหลังนั่นค่อยไปเบิ่งกันนะครับ เบิ่งตัวนี้ก่อน แข้งขาดีเนาะพี่เนาะ ตำหนิมีบ่ส่วนอื่นมีบ่ รับประกันตำหนิเนาะนะครับตำหนิเบิ่งหน้าตาพี่น้องงัวตัวนี้สีเหลืองนะครับงัวตัวนี้ก็ประมาณ10 กว่าเดือนคือกันนี่แหละนะครับเปิดไว้จักบาทตัวนี้ครับพี่ ตัวนี้ 48,000 บาทนะครับ 48,000 บาทตำหนิไม่มีแข้งขาสวยงามนะครับนี่หน้าตากันหน้าตาดีเอาไปเบิ่งโตข้างๆกันเพิ่นเอามาคูนะครับนี่โตข้างๆเป็นสีขาวบดนะครับ ทายโค่นหางทั้งหลังให้เบิ้งเพิ่นเอามาคูเลยนะครับอีกตัวหนึ่งทั้งข้างนี่สีขาวโบนนะครับแข้งขาดีนะครับตำหนิบ่มีคือกันเนาะพี่เนาะ รับประกันคือกัน งัวตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันแม่นบ่ครับน่าสิรุ่นเดียวกันตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่ เท่าไหร่ก็37,000 บาทนะครับตัวนี้เด้อนะครับขาวโบตัวนี้นะครับแม่สาวนะครับส่วนสูงประมาณ135บวกคือกันนะครับครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องเครื่องครบเพิ่นว่าสวยงามนะครับ เพิ่นเปิด
ต่อเอาไก่ไก่ส่งได้
ราคาไก่ๆส่งได้เนาะพี่เนาะนะครับ37,000นะครับเอายังบ่เบิดตัวนี้ก็แม่นแม่นบ่ น้ำกันบ่
ครับครับ
น้ำกันเดี๋ยวไทยเนี่ยถือว่าเสียเอาไปขายแล้ว มาน้ำกันนะครับนี่ นะครับทีมงานเดียวกันเนาะ มาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นแม่สาวคือกันแม่นบ่พี่
เป็นแม่สาวเป็น
ลูกของตัวใดครับนี่
เขาก็ว่าลูกที่เอฟ
เขาว่าลูก KF แม่นบ่เขาว่ามาเขาก็ว่าไปเนาะนะครับเพิ่นว่าลูก KF นะครับแต่ว่าใบรับประกันบ่มีให้เบิ่งความงามเอาเพิ่นว่า
ห้องไว้65,000
ตัวนี้ห้องไว้65,000นะครับเป็นงัวประมาณปีกว่าๆเนาะพี่เนาะ
ครับปีนี้
ประมาณปีนิดๆนะครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับนี่
ส่วนสูง140
ส่วนสูงประมาณ140นะครับเบิ่งโคนหางหันหลังให้เบิ่งเลยนี่ โคนหางใหญ่ๆนะครับเครื่องเพชรสวยๆทายแข้งขานํนะครับตำนี้บ่มีเลยทายนมทายลึงให้เบิ่งนำแม่นบ่นะครับ
ตรงนี้
เพิ่นให้ทายเบิดก็สิทายนะครับนี่ทายนมให้เบิ่งนำเพิ่นว่านมผู้สาวนะครับอยากเบิ่งอยู่คือกันล่ะนี่
ชั่ว
นะครับ <laughs> เพื่อความชัวร์เพิ่นว่าเปิดไว้จักบาทครับพี่
เปิดไว้65
เปิดไว้65,000 บาทนะครับพี่น้องผู้ใดสนอกสนใจเบิดแล้วบ่
สงสัยสิเบิดแล้วที่ครับ
สงสัยสิเบิดแล้วเอา
บ่เมียลูกแม่หยังรู้นั่น
เอาฝากเบอร์โทรเลยบัดนี้ก็ได้บ่เป็นหยัง
080
080
883
883
9149
9149
ครับผม
พี่หยังครับพี่
ห้อยสี
ในหอยสีมาจากไสครับนี่
มาจากอาสมาครับ
มาจากอาจสามารถนะครับว่าอาจสามารถมาหลายนะครับผม
มันก็ไกลเนาะ
มันไกลเนาะพี่เนาะอาจสามารถโอเคพี่ขอบคุณหลายๆนะครับทีมงานเพิ่นนะครับผมนี่มานํกันหลายคนนะครับ เพิ่นเอามาขายนะครับทั้งเบิดเลยนะครับผมผู้ใดสนใจเพิ่นฝากเบอร์โทรไว้แล้วโทรเข้ามาหาเพิ่นนะครับว่าเพิ่นหลายโตอยู่มื้อนี้มีโตงามนะครับผมโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ ไปต่อกันอีกพี่
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม <laughs> มีตัวไหนเปิดมื้อนี้
นี่ครับตัวนี้ครับ เนี่ยได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมมาเบิ่งงัวแม่สาวของเพิ่นตัวนี้เด้อนะครับ นะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่ครับพี่ ประมาณ135นะครับแข้งขาดีเนาะตำหนิบ่มีนะครับ ตำหนิบ่มีนะครับสวยงามนะครับเป็นงัวออกสีเหลืองนะครับผมนี่ย่างให้เบิ่งเลย นะครับผม นะครับสวยงามครับสวยงามนะครับงัวตัวนี้นะครับเปิดไว้จักบาทครับผม 37,500นะครับพี่น้องราคาก็บ่แพงนะครับต่อรองลงได้อีกเพิ่นว่านะครับตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะครับนี่มีแต่ความสวยงามนะครับมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ง่วงงามๆนะครับถึงปีแล้วบ่ครับนี่
ปีนี่แหละค่ะ
ประมาณเกือบปีนี่แหละเนาะนะครับงัวตัวนี้นะครับ37,000นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ มีจักโตครับ
เหลือตัวเดียวนี่
เหลือตัวเดียวนี่บ่อ้าวฝากเบอร์โทรให้ผมเนี่ยบ่นี่
092
092
946
946
06
0654นายห้อยหยังครับผม
แอร์ค่ะ
นายห้อยแอร์เนาะนะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผมผู้ใดเบิ่งง่วงงามก็โทรเข้ามานะครับสอบถามเพิ่นข้อมูลต่างๆสอบถามนายห้อยเพิ่นไว้นะครับเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้แล้ว เดี๋ยวไปต่อกันอีกนะครับผม ไปต่อกันอีกนะครับคลิปที่3นะครับคลิปปิดท้ายรายการนะครับมื้อนี้ ถ่ายแวดล้อมพี่น้องได้เบิ่งกันนํนะครับ ถ่ายแวดล้อมให้ดูด้วยนะครับนี่ นะครับงัวก็เริ่มบางแล้วล่ะนะครับงัวบางในจังน้อยนะครับ มีตัวใดทายบอกด้วยครับผมผู้ใดอยากทายงัวลงช่องนะครับเดี๋ยวจะทายให้ <laughs> ครับผม ตัวนี้ขายจักบาทพ่อ ตัวนี้ขายจักบาทนี่
ผมได้ขายอยู่
บ่ทันได้ขายบ่
ว่าสิขาย39,500
<laughs> เพิ่นว่าบ่ทันได้ขายอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวทายให้พ่อเดี๋ยวทายให้
39,500
39,500นะครับงัวเถิกนะครับตัวนี้งัวเถิก นะครับงัวเถิกหูกระทบใหญ่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะพ่อเนาะ เป็นพ่อพันธุ์นะครับได้เลยเป็นจ่าฝูงได้เลยตัวนี้นะครับผมพ่อเพิ่นขายบ่แพงนะครับผมส่วนสูงนี่ประมาณ145บวกถึง150นะครับแข้งขาดีตำหนิไม่มีนะครับถ่ายแวดล้อมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน อ่ะพ่อเปิดจักโตมานี่พ่อเอามาจักโต
พวกเมีย
งัวแม่นะแม่นบ่โตถึงตัวนี้เปิดจักบาทก็
39,500
39,500นะครับนี่เด้อพี่น้อง
แต่ว่าจะให้ไปส่งเนาะ
อย่าให้ไปส่งเด้อเพิ่นว่า <laughs> นะครับฝากเบอร์โทรได้พ่อ
082
082
990
990
3811
3811ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพ่อยังครับผม
เสรภูมิพ่อหมานพ่อ
พ่อหมานเสรภูมินะครับสนใจโทรเข้ามานะครับงัวพ่อพันธุ์ดีๆโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆ
ครับครับ
ให้มันคือซื้อเด้อ นะครับผมนี่เด้องัวเพิ่นนะครับ
มันก็ซื้อทีมติดลบตรง
<laughs> นะครับอ่ะไปต่อกันอีกนะครับมีอีกว่าพ่อ ตัวไหนพ่อ ตัวนี้บ่ ตัวนี้พ่อขายเท่าไหร่นี่
29,000แม่น
29,000ตัวนี้นะครับพ่อเพิ่นขาย29,000นะครับ
พ่อเมีย
วัวแม่สาว ส่วนสูงประมาณ130บวก แข้งขาดีมีตำหนิบ่พ่อ
บ่มี
บ่มีตำหนิหยังน้อนี่มี
มีแต่หนามันละนั่น
ไล่ๆนะครับ ต่างข้อไล่ๆนะครับเบิ่งหน้าตามันนะครับ
หนามันจะท่าแป้งหน่อย
นะครับ เบิ่งเอาสภาพนะครับพี่น้องเพิ่นขายบ่แพงนะครับตัวนี้29,000บ่พ่อ
แม่น
ขาย 29,000 บาทนะครับผมสมราคาอยู่ดอกราคาก็บ่แพงดอก
ไปไทยแม่โคตรของเลย
ครับ <laughs> เพิ่นมาบอกตกใจเบิดเมื่อกี้นี่ นะครับตัวนี้ 29,000 บาทนะครับตำหนิส่วนอื่นไม่มีมีแต่ดังข้อดังไล่นี่แหละแล้วก็หน้าเพิ่นเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง หน้าเพิ่นทาแป้งมานะพ่อเนาะ <laughs> ราคาบ่แพงนะครับผม
ลงไฟหนาบนลงไฟตัวนานี่
บุญบังไฟนะนี่เพิ่นว่านะครับขายก็ขายบ่แพงดอก
แล้วไปว่าท่าน
แล้วครับพ่อของพ่อตัวใดบัดนี้
ของเขานั่น
ตัวนี้ก็ของพ่อนะครับนี่ของพ่อที่เป็นงัวผูเมื่อกี้นี่นะครับผม 29,000 บาทโทรเข้ามาเบอร์โทรมีแล้ว เอาไปเบิ่งต่อนะครับเบิ่งต่อ บ่แม่นเบิ่งต่อได้เบิ่งงัวนะครับหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับผม พ่อเปิดตัวใดมื้อนี้
47,000
ตัวนี้ 47,000
ต้นเชิงลูกพร้อมเชิง
พร้อมเสื่องมันบ่ขึ้นแล้วแม่นบ่พ่อ
ขึ้นพร้อมเที่ยวแล้ว
ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวบ่ แม่สาวเนาะเพิ่นว่าขึ้นแล้วนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับแต่ว่าหูมันสิสอยจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่
มันก็บาดแล้วมึงจับ
บาดน้ำบักจับเพิ่นว่านะครับหูสอยส่วนตำหนิส่วนอื่นบ่มีหยังนะพ่อเนาะ
บ่มีครับบ่มีชัดเจน
บ่มีหยังนะครับส่วนสูงตัวนี้ประมาณ145บวกนะครับผม แข้งขาดีนะครับ เครื่องบดครบเครื่อง เบื้องหน้าตาครับพี่น้องนี่หน้าตายังดี นะครับเอาไปขุนหญ้าเอาหญ้าเฮาบ้านเฮาหลายเนาะซุมื้อนี่นะครับเปิดเท่าใดพ่อตัวนี้
47,000
เปิดไว้ 47,000 บาทนะครับงวดตัวนี้เด้อครับ 47,000 บาท แวดล้อมบ่มีหยังนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้
บ่มีหยังบ่มีหยัง
นะครับของพ่อมีอีกบ่พ่อ
นี่ถึงได้ตัวนี้
อีตัวถึกหน่อยตัวนึงนี่บ่
เช้าเก้าครับคุณ
29ตัวนี้มาเบิ่งลูกกระทบนะครับ งวดถึกหน่อยเพิ่นว่าตัวนี้ยังบ่ฮอดปีบ่พ่อ
ปีกว่าเลยลูกปีกว่า
ปีกว่าแล้วบ่
3-4 เดือนบุนี้
ปี 3-4 เดือนนะครับงวดถึกตัวนี้เด้อพ่อเพิ่นเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
เช้าเก้า
29เพิ่นบ่ราคาบ่แพงนะครับ 29,000 บาทเป็นงวดถึกนะครับประมาณปีกว่าๆส่วนสูงนี่ประมาณ130ตัวนี้ ทรงยาวนะครับพี่น้องทรงยาวๆ
แต่มีมันแนวเก็บดีเบิด
เล็บสวยงามนะครับ ราคาก็บ่แพง
เช้าเก้า
29เบื้องหน้าตานะครับพี่น้องนี่กำลังขี้ดื้อนะครับงวดตัวนี้นะครับ 29,000 บาท ลูกกระทบรอๆสองตัวนะพ่อเนาะ
ศูนย์ ครับ098
ฝากเบอร์โทรบันนี้พ่อเดี๋ยวแป๊บนึง
0 098
098
19
19
07
07
181
181
ครับอยู่โพนทองครับบ่ได้โพนทอง่
พ อใน
โพนทองครับ
โพนทองนะครับโอเคครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับเมื่อกี้เพิ่นมาเอิ่นไปทายงัวทองนะครับ งัวทองของเพิ่น นะครับเดี๋ยวเขามาทายเพิ่นนำ
เลย
หวัดดีครับพี่
ครับสวัสดี
หวัดดีครับหวัดดีครับผมตัวนี้มาเบิ่งงัวทองเนาะท้องจักเดือนแล้วครับพี่
ท้อง6 เดือนกว่าครับ
ท้อง6 เดือนท้องตัวได้ไว้ครับผม
ท้องครับ KF31
KF31 มีใบอยู่มั้ยบ่ครับ
ใบมีอยู่ครับ
ใบมีอยู่เนาะมีใบรับประกันอยู่นะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเอามาเบิ่งหน้าตามันก่อน
ตรวจท้องแล้วครับ
ตัวนี้งัวท้องนะครับตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับพี่
ลูกตัวที่3ค่าครับ
ลูกตัวที่3ค่าท้องนะครับผสม KF นะครับ
31
KF31 ท้องจักเดือนแล้วครับพี่
6 เดือนกว่าครับ
ท้อง6 เดือนกว่านะครับรับประกันตรวจท้องเลยมันวะ
รับประกันตรวจท้องแล้วก็รับประกันตำหนิพร้อมครับ
ตรวจท้องนะครับพี่น้องเพิ่นตรวจท้องแล้วแล้วก็รับประกันตำหนิทุกอย่างเนาะพี่เนาะ
ครับผม
นะครับเปิดไว้จักบาทครับพี่
ผมห้องไว้85ครับ
เปิดไว้ 85,000ตัวนี้นะครับงัวท้องลูกตัวที่3นะครับผมเพิ่นเปิดไว้
ครับ ต่อร่องได้
85,000 บาทนะครับต่อรองลงได้ส่วนสูงนี่ประมาณ145บวกนะครับ
ครับ
แข้งขาดีตำหนิแวดล้อมส่วนอื่นบ่มีหยัง
ครับแต่ตัวห
นะครับ
นาดี
หนาดีนะครับพี่น้องนี่นะ
หนาดีกินเกี้ยงนิสัยดีเชื่อง
ครับเชื่องหนาดีนะครับเดี๋ยวทายทั้งหลังให้เบิ่งน้ำนะครับพี่น้อง ตัวนี้ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับรับประกันนะครับ มีใบรับประกันเรียบร้อยนะครับเบื้องโค่นหางแข้งขานี่สวยงามนะครับยังเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้อยู่นะครับผม เปิดไว้ราคา 85,000 บ่
ครับ
85,000 บาทนะครับผู้ใดสนใจโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะครับผม ตัวผสมเพิ่นก็มีใบรับประกันอยู่ดอกกระโทรเข้ามาสอบถามเจ้าของงัวอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับผม อ่ะพี่ฝากเบอร์โทรนะครับพี่
099
099
001
001
8991
8991พี่หยังครับพี่
คือ เป็นเด่นครับ
พี่เด่นเนาะ
ครับ
นะครับ
นี่ครับแม่หนึ่งแยกลูกออกตัวหลุน
อีกตัวหนึ่งมันว่า
ครับ
มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งของพี่เพิ่นเด้อเพิ่นว่าแยกลูกออกแล้ว
น้ำยังไข่ยังตึงๆอยู่
แยกลูกแล้วนะครับนมยังไข่ยังตึงๆอยู่นะครับบ่หมันตัวพี่บ่มีหมันเนาะ
มัน ลูกโผมันได้ยาก ครับน้ำยังตึงๆอยู่
นะครับแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะพี่เนาะเพราะว่าเพิ่งแยกลูกไปนะครับ
ลูกมันเลียดน้ำมัน
ลูกรีดนมนะครับตัวนี้ลูกจักโตพี่
ตัวนี้ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกแยกไปขายแล้ว
ครับ
นะครับ แวดล้อมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเด้อส่วนสูงมันประมาณ135 40นะครับแข้งขาดีขึ้นกันเพิ่นเพิ่งแยกลูกออกไปนะครับผม
รับประกันตำนี้
รับประกันตำนี้เนาะตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้37,000ครับ
37,000 บาทนะครับการราคาบ่แพงดอกเอาไปขุนเอาจักหน่อยเพราะว่า เพิ่งแยกลูกออกไปมันก็สิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนึงนะครับ อ่ะ
ครับตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงบ่พี่ นะครับ
ตัวนี้35,000ครับอยากลูกกัน
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
35,000
35,000ตัวนี้แยกลูกออกไปคือกันบ่
แม่ลูกตัวที่สาม
แยกลูกตัวที่3ออกไปขายแล้วนะครับพี่น้องนี่แข้งขาดีป่ะพี่
เป็นแม่มันผิวพัดดี ดีครับ
เบิ่งเขามันพี่น้องนี่เขามันสีคือเขากวางนี่ละเขางามๆนะครับผม
ความสูงอยู่งั้นเกือบ150
ความสูงประมาณเกือบ150นะครับเจ้าของงัวเพิ่นบอกนะครับผมนี่โครงสร้างยังดีอยู่นะพ่อเนาะนังพี่เนาะ
ดีปริยา150ก็ได้ความสูง
ประมาณ150พุ่นละนะครับแข้งขาติดโบสนะครับนี่แข้งขาดีเพิ่งแยกลูกออกไปขายตัวนี้เปิดจักบาทครับพี่
ตัวนี้เปิดได้36,000ครับ
36,000 บาทนะครับเป็นงัวแยกลูกคือกันนะครับสวยงามคือกันละพี่น้องหาอยู่นะครับโทรต่อรองได้ทุกโตเพิ่นว่านะครับผมเบอร์โทรกับเบอร์โทรเก่าเมื่อกี้เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรกับเบอร์โทรเมื่อกี้นี่แหละเอาฝากมาอีกรอบเพิ่นก็ได้
099
099
001
001
8991
8991 พี่เด่นเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจโทรเข้ามานะครับสอบถามเจ้าของงัวเพิ่นนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับสิบ่ได้ผิดพลาดกันอ่ะไปต่อกันอีกครับผม
ครับผม
ครับ ไปต่อก็กำลังจมอย่างบุนี่
สวัสดีครับเอาเนี่ยครับนี่
<laughs> หวัดดีครับหวัดดีครับ
75,000ครับพ่อนะ
75,000บ่ครับพี่
โอ้
75,000เด้อมาเบิ่งงัวแม่ลูกของเพิ่นเด้อครับนี่ตัวนี้ลูกมันลูกสายพันธุ์หยังครับพี่
อันนี้เป็นลูกอัน
สวยๆนี่
นี่แหละ
KF บ่
บ่ครับบ่ตัวนี้เป็นลูก ปีศาจแดงปีศาจแดง
มือสติง อ๋อปีศาจแดงนะครับลูกปีศาจแดงนะครับลูกกระทบนี่เบิ่งก่อนนี่ เบิ่งความงามของ ลูกมันก่อนนะครับจักเดือนแล้วพี่ ลูกมันจักเดือนแล้ว
ลูกพ่อได้ให้อัน4 เดือนครึ่งครับ
ลูก4 เดือนครึ่งนะครับ
ไอ้บ่
ลูกมัน4 เดือนครึ่งนะครับนี่ลูก4 เดือนครึ่งเด้อนะครับสวยๆเลยนะครับ แม่มันนี่เบิ่งแม่มันนะครับผม ลูกปีศาจแดงแม่มันนี่ส่วนสูงประมาณ150นะครับแข้งขาดีขึ้นกันรับประกันขึ้นกันนะครับผม เพิ่นกำลังมาเบิ่งกันอยู่เพิ่นกำลังมาตรวจสอบมาต่อรองกันอยู่ทั้งคุณก็ได้นะครับ ทายนี่ให้เบิ่งนะครับนี่ทายทั้งหลังให้เบิ่งน้ำ แม่ลูกนะครับผม เปิดเท่าไหร่ก่อนพี่
75,000ครับ ครับผม
75,000แม่ลูกนะครับผู้ใดสนใจมีอีกบ่มีทายอีกบ่นี่
มีอยู่ครับแม่ลูกน้อย45,000
แม่ลูกน้อย
โอ้49,000 49,000
แม่ลูกน้อยแม่นบ่
ครับ
คันเจ้าได้เจ้าไปผูกไว้น้ำยาน่ะ
ว่าให้ตัวไหนครับโอ้ยมันใหญ่ละพี่
ตัวนี้บ่ โอ้ตัวนี้ทายแล้วเนาะเมื่อกี้
ตัวนี้ก็ไปได้ไป
นะครับตัวนี้ทายแล้วนะครับผมเมื่อกี้
ลุก
แม่นบ่
บ่แม่นนะ
ได้ทายแล้วบ่เมื่อกี้นี่
ตัว60,000กว่าไหม
โอ้ตัวนี้60,000กว่า
แม่น
คนละตัวแม่นบ่
ม้วนนั้น40,000กว่าเบิด
อ๋อเอามาเบิ่งไม้ของเพิ่นนะเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ทายเพิ่นว่าตัวนี้60,000กว่า
แม่น
นะครับ มาเบิ่งอีกตัวนึงของเพิ่นตัวนี้มานำกันบ่พี่นี่
กามานํกันล่ะครับ
มานำกันเนาะเดี๋ยวขอเบอร์โทร คนละคนก็ได้
เออมัน
เดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่คนนี้ก่อน
เจ้าผมว่าหายราคานี่โอ้
ข้างจูไป
ต้องคนว่าใหม่ว่าต้องมือเช้าหรือว่าจะขายว่าได้
เมื่อเช้านี่ครับ
<laughs> โอเคได้ขายแล้วเนาะเอาเป็นว่าได้ขายแล้วแล้วกัน <laughs> ดีใจนะพี่
ครับผม ครับครับ ครับผม
ว่าสิมาขอเบอร์โทรเพิ่นขายแล้วล่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เอาเบอร์โทรผมก็ได้ผมซื้อ
เอามาเบิ่ง พี่ขายต่อแม่นบ่เปิดต่อแล้วแม่นบ่
ครับ
เอาเบอร์พี่เปิดเท่าไหร่
กับซ้ำเล้าล่ะ
เท่าไหร่
75
เปิดเท่าไหร่ก่อน
75,000
75,000เอาเบอร์โทรพี่เลยบัดนี้
เอาเบอร์โทรเลย
089
089
008
008
6948
6948พี่หยังครับพี่
ที่ห้อยจุกน้ำมนต์
ห้อยจุกหน้ามนเด้อนะครับเพิ่นซื้อต่อเพิ่นก็เปิดราคาเดิมเลยเพิ่นว่านะครับนี่ว่าแม่ลูกนี่ละ
ให้ไอ้ใส่ซื้อหรอกลูกนะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม เอ้ามาเบิ่งตัวนี้ เพิ่นว่ายังบ่ทันได้ทายนะครับมาเบิ่งมาทายใหม่นะครับนี่ ตัวนี้ขายจักบาทครับนี่ อยากได้65,000เนาะ65,000 บาทนะครับผมเป็นงัวงามนะครับพี่น้องนี่
ว่าเจ้าเท่าไรข่อยเท่าไรนี่ก็ว่าไปนี่สั่น
ตกใจแต่งัวอยู่นี่แหละคนไทยก็ได้ งัวสิต่ำงัวสิเดือดาก ทุลักทุเลเนี่ยก็เป็นตลาดงัวนะครับความคึกคักคึกคืนเอาไว้ให้ก็ได้พี่ นะครับงัวตัวนี้จักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้10 ปีนึงพอดีครับผม
ว้าย
งัวตัวนี้ปีหนึ่งพอดี
อยู่หากินนอดคารถ
นะครับ
แม่มันม่
มานั่น
เมียมันสิออกน่องเราย่างบ่ได้แล้ว
แม่มันสิออกน้องแล้ว
เออสิออกลูกแล้วมันย่างบ่ได้แล้ว
สิออกลูกแล้วตัวนี้เลยแยกมาขายเนาะ
ครับตัวนี้เลยอย่าง
ตัวนี้นะครับส่วนสูงประมาณ135บวกนะครับแข้งขาดีตำนี้นี่หาบ่เห็นเพิ่นว่า
มีหาบ่เห็น
หาบ่เห็นมีแต่ความงามเนาะเอาความงามเป็นตำนี้เลยเพิ่นว่า
งามเป็นตำนี้เลย
นะครับแข้งขาดีรับประกันตำหนิเบิ่งความสวยงามของมันพี่น้องนะครับ
สีได้
สีได้นะครับสีแดงเข้มดีถือแดดสีงามกว่านี้นะครับ ทายเบิ่ง โคนหางมันทายเบิ่งเครื่องเพศมันนะครับ โคนหางใหญ่ๆเครื่องเพศสวยๆนะครับแข้งขาดี เปิด 65,000 บ่ 65,000 บาท
เอาไทยนมไทยนมไทยยังก็ ไทยเลยครับไทยเลย
เบิ่งต่างข้อเบิ่งนมเบิ่งลึงมันเบิ่งนมพี่น้องนี่แม่สาวนะครับตำนี้รับประกันเบิดเลย 65,000 บาท ตัวเดียวนี่บ่
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
080
080
883
883
9149
9149
ครับผมโทรได้24 ชั่วโมง
โทรได้24 ชั่วโมงนะครับเพิ่นเอามาให้ทายใหม่เด้อทายของเพิ่นรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นเอามาให้ทายใหม่อีกเพราะว่าคนละโตกันนะครับโอเคขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ลูกเอาแม่ลูกไปนะเสีย
ตัวไหนครับพี่
แม่ลูกมันน่ะ
แม่ลูกตัวนี้บ่
49,000นึง
สวัสดีครับผม อันเดียวกันไหมบ่ ตัวนี้แม่ลูกนะครับนี่แม่ลูก ทายเมื่อกี้เพิ่นได้ขายแล้วเพิ่นว่ามาทายตัวใหม่นะครับแม่ลูกตัวนี้ 49,000บ่พี่ 49,000บ่หรือจังไหน
พอ7 หมา ก็ว่าต้องนั่น
49,000บ่
ครับ49,000ครับหัวหน้า
ตัวนี้นะครับแม่ลูกเพิ่นขายอยู่ที่ราคา 49,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวทายให้ครับพี่ นี่เบิ่งลูกมันก่อนลูกมันนี่โตแม่นะครับประมาณ
ตามราคา
3 เดือน นะครับ 3-4 เดือนแล้วล่ะนะครับผมตามราคาเพิ่นว่าเบิ่งโครงสร้างแม่มันนะครับนี่นะครับ โครงสร้างแม่มันนี่เป็นสไตล์ ไทยกลางนี่แหละนะครับถึงบามันนี่แหละยังบ่ถึงบามันนะครับ โอ้ยลูกเพิ่นย่างไปแล้วนะครับห่นอยู่ โครงสร้างยังดีอยู่เพิ่นเปิดไว้ 49,000 บาทนะครับตัวนี้ ย่างหาลูกอยู่นะครับลูกมันไทยเบิ่งแล้วเมื่อกี้แวดล้อมไปเบิ่งแล้วนะครับ มันกำลังห่นหาเนาะนะครับ เอ้าเบอร์โทรเนี่ย
อันของอันพ้อยนวดเนี่ยครับ
อ๋อของเพิ่นแม่นบ่
เขาดูข้างดูข้างเพิ่นนี่นะ
เอาฝากก็ได้บ่เป็นหยัง
เอาเบอร์โทรเบอร์นี้เลย
เอาเบอร์โทรเพิ่นนี่เนาะนะครับ
เบอร์โทรมาตัวนี้
อ๋อมาด้วยกันมาด้วยกัน อ่ะสิวุ่นวายจักหน่อยเด้อเพราะว่างัวมัน เดี๋ยวก็ผูกไว้เดี๋ยวก็ ดึงซ้ายดึงขวา <laughs> ตามภาษาตลาดงัวนะครับผม โอเคมาต่อของพี่เพิ่นละกัน
ตัวเสียงตัวสั้นดีนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเพิ่นว่ามาไทยแน่เพิ่นว่านะครับ มาเบิ่งใต้ห่มนี่แหละมันจังบ่ฮ้อนนะครับ
ตัวสั้นดีขนาด
ตัวนี้จักปีแล้วครับพี่
ตัวนี้จะเขา12 เดือนนะครับ
สิเข้าปีแล้วเนาะ นะครับงัวตัวนี้สิเข้าปีแล้วเพิ่นว่านะครับสวยงามนะครับนี่ตัวนี้ออกลูกกระทบสวยๆนะครับผม แข้งขาดีรับประกันคือกัน
ทุกแนวครับผม
สูแนวเพิ่นว่า
ครับ
บ่รับประกันแต่บังไฟ
บ่รับประกันแต่ราคาครับ ต่อเอา
<laughs> บังไฟมันขึ้นเนาะมันก็ยังมีลงเนาะงัวก็ตั้งไว้แพงก็ลงคือเก่านั่นล่ะ
มือเกียร์ครับรับประกันบ่ได้
นะครับมือเจียรับประกันบ่ได้เด้นะครับแข้งขาดีตัวนี้สูงประมาณ130บวกนะครับแข้งขาดีตำหนิไม่มีนะครับผม ทายไปนะพี่น้องอย่าเครียดอย่าไปเครียดน้ำคนไทยเด้คนไทยก็เว้าเหรียญเว้าหัวไปซะละ
ไอ้คนเสือ
นะครับผม
ที่อย่างนี้
แม่นตัวนี้เปิดไว้จักบาทครับพี่
52,000ครับ
52,000 บาท เบิ่งความงามของมันก่อนเบิ่งหน้าตา
ความงามครับ
นะครับ52,000 บาทพี่น้องโทรมาต่อรองกันได้นะครับคันแม่นว่าผมซื้อเองเพิ่นสิลดให้เครื่องนึงเพิ่นว่า <laughs> นะครับ โอเคพี่ฝากเบอร์โทรเนี่ย
083ครับ
083
369
369
4713ครับ
4713พี่หยังครับพี่
ไปบุญอาสามารถครับ
พ่อใหญ่บุญอาจสามารถนะครับ
ผม
เพิ่นขายอยู่ทั่วตลาดละ101ไปยโสกับไป
ไป
ยโสกับไปเนาะ
โส
สมเด็จนี่เลยไปบ่
สมเด็จบ่ได้ไปครับ
สมเด็จบ่ได้ไป
ไปทางอำนาจนายม
เอาไปทั้งโซนทั้งอำนาจทั้งอุบลเนาะ
ครับผม
นะครับกับทั้งยโสพุ่นละมันมอบ้านเฮา
ครับผม
ครับโอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
ครับ
ท้ายคลิปนี้นะครับพี่น้องผู้ใด เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆไป ที่ได้อัปเดตราคาเปรียบเทียบราคาท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับแวดล้อมต่างๆท้ายตำหนิงัว ขอเบอร์โทรของเจ้าของงัวเพิ่นให้ในห้อยแต่ละคนเพิ่นให้ไว้พี่น้องก็โทรมาสอบถามกันเอานะครับต่อรองกันเอานะครับ ข้อมูลต่างๆอยู่ที่เจ้าของงัวนะครับบ่แม่นอยู่นำผมผมก็ท้ายแวดล้อมให้เบิ่งซื่อๆดอกนะครับผมการซื้อการขายเป็นของพี่น้องทุกๆท่านนะครับ โอเคครับพี่ขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผม